ตรงนี้ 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 เสาร์แล้วทุกคน เดี๋ยวไปซื้อกับข้าวอีกแล้ว เดี๋ยวมาเปิดตู้เย็นให้ทุกคนดูอย่าเพิ่งเบื่อเด้อ อันนี้เป็นคลิปเฉพาะ อ่า ทุกวันเสาร์เราช้อปปิ้งนะจ๊ะทุกคน มาเปิดตู้เย็นว่ามีเนี่ย ยังบ่ทันได้ทำความสะอาดเลยทุกคน
ดูสิ
ยังบ่ทันได้ทำความสะอาดเลย เหลืออะไรเหลือน้ำส้มนิดหน่อย เหลือประมาณนี้ อันนี้ก็ต้องได้ซื้อเพราะว่าแมทธิวกับป๊าป๊ากินเยอะ ดื่มเยอะ อันนี้ก็เป็นพวกเนย พวกอะไรอย่างนี้ อันนี้เราไม่ต้องซื้อแล้วข้าวโพดของอเล็ก อเล็กชอบกินมาก
อืม
ผลไม้เหลือส้มกับองุ่นนิดหน่อย มะเขือเทศนิดหน่อย หอม หัวใหญ่ ก็มะนาวนิดหน่อย ก็ซื้ออย่างละนิดหน่อย มาดูชั้นนี้อะไรปกติตรงนี้จะวางเป็นพวก หมูไก่ปลาอะไรทั้งหลายอยู่นี่เนาะ ก็คือหมดจ้ะ อันนี้เป็นผักที่ป๊าป๊าซื้อมาให้ที่ร้านไทย มีผักบุ้ง แล้วก็มะละกอ อะไรอีกตะไคร้ แล้วก็กระชายอยู่นี่ มันเหลือแค่นี้พี่น้อง ไข่เหลือสองสี่หก ไข่เหลือหกฟอง ไข่เหลือหกฟอง นม นมนี่เราซื้อเพิ่มเนาะ อ่าอาทิตย์ที่แล้วเราซื้อสี่กล่อง แต่พอดีมันไม่พอ เราไปซื้อมาอีกสองกล่องเนาะ จริงๆแล้วอาทิตย์หนึ่งนะกินดื่มนมประมาณหกกล่องจ้ะทุกคน หนึ่งจุดห้าลิตร โยเกิร์ตเหลือนิดหน่อย อาจจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้ เพราะว่าหนุ่มๆเริ่มเบื่อแล้วไม่กินแล้ว <laughs> โยเกิร์ต โอเค ทำความสะอาดหน่อยทุกคน เฮ็ดความสะอาดนิดนึงจ้ะ ก็คือเอาทิชชู่นี่แหละเช็ดมันบ่สกปรกหลายดอกจ้ะ เพราะว่าข่อยเช็ดทุกอาทิตย์เนาะ
อืม
ทุกอาทิตย์ข่อยก็เช็ด เหลือขนมปังนิดนึง นะทุกคนจะให้เห็นทุกอาทิตย์นะจ๊ะทุกอาทิตย์แล้วก็ งบประมาณเดือนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นโครนนะจ๊ะหนึ่งหมื่นโครนแต่อาทิตย์ละสอง สองพันสองพันอาทิตย์สองพันกว่าจังสี่นะจ๊ะทุกคน ตีไปจัก อ่าจากจากงบที่แล้วแปดพันตอนนี้ขึ้นมาหมื่นหนึ่งแล้วจ้ะทุกคนเพราะว่าของมันแพงหลายจ้ะ ของแพงหลาย โอเคเดี๋ยวเราไป ช้อปปิ้งกันจ้ะ
Bare det huske.
รอเลยวะ
Batteri.
Uh, hvis det er grønn.
Bare det.
Og slå av og ta ut, slå av kontakt, eh, kontakt ด้วย
Mm, bare det.
Bare det, ja. ไม่ไปนี่กับแม่ ไม่ไปไอซื้อกับข้าวกับแม่เหรอ ฮะ อืม บักหยองไปใช่ไหมไปไปหยองไปเดิน เอาแมสไปด้วยไหนแมสเออไป ไปอยู่บ้านคนเดียว
ไปเลย
อืม อย่าเล่นแตะเกมเถอะ อืม เอาไป ปิดไฟด้วย ปิดประตูล็อก แล้วคนกดกิ่งอะไม่ต้องเปิดอะนะอืม หูแดดดีมากเลย เนาะ เออ ซื้อกับข้าวจ้ะทุกคน อืม ดีมาก พาหยองไปซื้อพาหยองไปซื้อกับข้าว อืม บักเขียบบ่ไปบักเขียบเล่นเกม อืม ผักชีทำไมไม่สวยเลย ชีทำไมไม่สวยนะ
Oj, vad svårt.
ไม่สวยเลย
Nej.
ไม่สวย มีสิบบาท ข้าวโพด
Det, det, men det är så reklam på radio, då, då är det typ en, en ung tjej kommer och bara, ah, ursäkta mig, eh, jag tänkte bara ta en mjölk här. Jo, men det är lite avstånd här. Ja, men jag ska bara ta ett paket, det är ingen fara. Är du med?
ไม่สวย ไม่ ไม่สวย ไม่เอา โอ้นี่แตง
Vad är det där?
แตง
Eh?
แตง
Jaha. Kaffe. En mer eller? Det är inget fint eller?
Vad är det här då?
Jag vet inte vad
ผัก
det är. Så rucola kanske?
ของเล่นชิ้นใหม่อะ ของเล่นชิ้นใหม่ ไม่เอาหรอกปะ ดึงใช่อืม นี่บรู
Majsfralla. Korn.
โคตร
Ja, eller bröd.
ลองดูสิ ลองดู
Men det är för mig. แล้วก็ผมจะไม่กิน
มัน Du kan prova. ลุกตรงไหน ร้อยห้าสิบเก้า
Lingon. Det var dyrt.
ไปดูสิว่ามันจะเอาอะไร ถ้าอินนะ ดอดดู
Eh, bäst före första nummer ett på måndag.
หืมอันนี้ล่ะ
Tisdag, tisdag, tisdag menar jag. Tisdag. Båda två.
เออไม่เป็นไรใส่ฟริป
Ja. Men vilken av dem vill du ha?
นี่
Ja.
แพงอีหลีวันนี้ไม่ได้กินแน่แพงมากๆเลย กดอะไร แพงอีหลี สองร้อยเก้าต่อกิโล ใส่นี่ ซื้อไอ้นี่ทุกคนซื้อโฟม โฟมแล้วก็โทนเนอร์ นี่ โทนเนอร์แล้วก็วิตามินซี วิตามินซีฟู สองอัน Är det färdig inne?
ทุกคนจ๋ากลับมาแล้วจ้ะ <laughs> เสบียงเสบียงอาหารประจำสัปดาห์ หมายถึงว่า หนึ่งอาทิตย์เจ็ดมื้อเฮากะไปซื้อของเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะทุกคนจ๋ามื้อนี้นะ เบิ่งแล้วบ่ได้อาหารแม่เนาะอเล็กเนาะ
อือฮึ
แต่ว่าคือจ่ายในราคาเดิมหมายหมายถึงว่าจ่าย จ่ายแพงกว่าเดิม แต่ว่าอาหารน่ะคือสิบ่ได้ครบอาทิตย์นะจ๊ะทุกคนจ๋าหั่นล่ะก็จ่มอีกแล้วจ่มก็หาเงินซื้อคือเก่าจ่มก็ต้องเฮ็ดงานหาเงินคือเก่านั่นล่ะเป็นเรื่องปกติจ้ะกะเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะว่าของมันแพงขึ้นอีหลีจ้ะแล้วก็เอ่อมื้อนี้ก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปในในอ่าในห้างที่ไปซื้อเท่าใดเนาะจ้ะในร้านซุปเปอร์เนาะบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเห็นกันบ่อยๆเนาะจ้ะทุกคนจ๋าได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกถุงจ้ะทุกคน แต่ว่ามันก็บ่ได้เต็มเต็มทุกถุงหมายถึงบ่ได้อัดแน่นเนาะจ้ะเพราะว่าเวลาเฮาหิวแล้วมันสิหนักไปจังซี่นะจ๊ะ นี่ นะแล้วส่วนนี้ก็เป็นพวกอ่า พวกโฟมดอกจ้าโฟมแล้วก็โทนเนอร์พวกครีม ครีมแล้วก็ อันนี้น้ำ มาพวกนี้ พวกนี้ก็โดนๆซื้อเทื่อจ้ะทุกคนจ้าจังสีจังสีนี่โดนๆค่อยซื้อเทื่อเนาะจ้ะครีมมีหยังจังสีกะเดี๋ยวนี้นุ่มๆเพิ่นใส่น้ำกะโดนๆก็ซื้อเทื่อคือกันจ้ะหั่นล่ะ สำลงสำลีจังสีอันนี้ส่วนหนึ่งจ้ะทุกคน ส่วนกับข้าวเดี๋ยวเฮาไปเก็บเข้าตู้เย็นเนาะจ้ะรู้สึกว่า อาทิตย์นี้ตู้เย็นโหลงๆจ้ะทุกคนจ้ะบ่เต็มจ้ะหั่นล่ะไปเก็บกันจ้ะนั่นล่ะ ไปเก็บในห้องน้ำให้หน่อย
อืม Skynda då.
เอาไว้ในห้องเล็กแม่ก็ได้ Och liten eh, kräm och sånt
กิน
มัน
กิน
เออ เอาไอติมก่อนจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวไอติมเพิ่นสิละลายนะซื้อมาอ่าโอเคเลย เพราะว่าเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วก็ สิไอติมก็สิกินหลายเติบนะจ๊ะทุกคน ค้อนแม่ทำไม
อืม
ค้อนน่ะ
ไหม
เก็บไอติมออก
ต้องทำให้สวย
เอียนทินเอียนทิน
Här är den ju upp.
อันเก่าไว้ข้างบนถูกแล้ว อืมจะได้หยิบถูกค่ะ ทุกคนไอติมนะจ๊ะ อืม ดีๆลูกดีๆ
ใส่ตุกแข็ง
ลืมซื้อน้ำแข็งอีกแล้วเล็กเอ้ย อืม จ้ะทุกคนนม อันนี้อันเก่าเอาออกก่อน นม อากาศเย็นอากาศร้อนแล้วก็ได้เครื่องดื่มนะจ๊ะแต่ว่านี่ก็ แมทธิวกับพอกินจ้ะ นมด้วยอันแอลมอนด์ ถือ นักฟุตบอลสิไปไส มื้อนี้แมทธิวมีแข่งจ้ะแล้วก็ เอ่อมีแข่งสายในจักหน่อย ก็เดี๋ยว ฮะ ฮะ โอ้ du fick du alla.
Nej,
ไม่เป็นไรครับ อาบแมทธิวจะดับแล้วจ้ะเพราะว่าเพิ่นค่อนข้างสิเปลี่ยนสีแล้วนะจ้ะทุกคนข้างนู้นครับ พี่แม่ก็ซอย แม่เอาคอแล้วเนาะคอหูนี่แม่เอายัง
Nej,
โอเค
Hej.
น้ำขึ้น
Nej, nej, nej.
พี่น้อง ราคาถูกมากร้านแรกร้านซูเปอร์แรกที่ไทยเห็นนะจ๊ะราคาสองสองร้อยเท่าไหร่นะสองร้อยเก้า
Mhm. Mhm.
สองร้อยสองร้อยเก้าโครน ต่อกิโลมาอีกซูเปอร์หนึ่ง
<laughs>
เก้าสิบเก้าพี่น้องก็เลยได้กินปลาแซลมอนอันนี้กะ
Mhm.
กิโลกับเจ็ดขีดค่ะทุกคนกะกิโลละเก้าสิบเก้าโครนเนาะจ้ะนั่นละทุกคนก็เลยสิได้กินปลาแซลมอนนี่จ้ะถึกใจหลายหั่นละ มื้อนี้ซื้อของเอ่อ ของพวกสำลงสำลีพวกครีมต่างๆเนี่ยจ้ะร้านนอร์มาเนาะจ้ะทุกคนเพิ่นแถมมานี่จ้ะแต่ว่าเป็นของแบบเป็นหมาจ้ะเป็นของหมา เพิ่นแถมฟรีจ้ะก็เลยเดี๋ยวสิให้อีพอเอาไปฝากหมู่คนที่มีหมาสั่นแล้วพี่น้องก็ได้ของฟรีมาเนาะก็ต้องเอานะนะแล้วก็บ่ได้เสียเปล่าเนาะจ้ะทุกคนจ๋าก็เอาไปฝากเพื่อนก็ได้จังซี่ที่เพิ่นมีหมาจังซี่นะจ้ะห่อบักอย่างใหญ่เลยนี่นี่เป็นกระดูกจ้ะ นี่ อกไก่ หมูสวยๆ กระดูกหมู ไข่ ไข่ลูกเล็กเหรอทำไมมันเล็กอ่ะ
โบ
เป็น คอนเฟลกจ้ะ ติด จ้าทุกคนก็เป็นอาหารของอาทิตย์หน้าเนาะจ้าทุกคนจ้า
อือหือ
หั่นล่ะ ถามว่าได้อีหยังแน่ก็ได้ ทั้งปลาทั้งไก่ทั้งหมูจ้ะ
อือหือ
นั่นแหละบ้านนี้บ่ค่อยกินเนื้อเพราะว่าอีแม่บ่กินเนื้อเนาะจ้ะแต่ว่าก็ได้เฮ็ดเมนูเนื้ออยู่เนื้ออันบ่อยๆเนาะจ้ะทุกคนจ้ะแต่มื้อนี้ก็บ่ได้ซื้อเนาะจ้ะข้างล่างก็สิเป็นผักเนาะทุกคน
อือ ตรงนี้ด้วย
หั่นละ มีนมมีน้ำอ่าน้ำหวานมีโยเกิร์ตตรงนี้ซื้อไว้แล้วมีไข่ตรงนี้เฮาพร้อม หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปเร็วมากทุกคนขอบคุณที่แวะทักทายใน ในคลิปวิดีโอช้อปปิ้งบางคนบอกมักหลายๆเด้อจัดตู้เย็นนี่ว่าสันว่ากะประมาณนี้เนาะจ้ะทุกคนจ๋าขอบคุณสุภูสุวรที่แวะทักทายจ้าสำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบายจ้ะ
บ๊ายบาย